สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิววิธีการทดสอบประสิทธิภาพของตัว Anti-Virus ที่มีในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ว่ายังมีประสิทธิภาพในการตรวจจับตัวไวรัสอยู่หรือไม่ค่ะ ซึ่งก็มีขั้นตอนต่อไปนี้ค่ะ ขั้นแรกก็เปิดโปรแกรม Notepad ก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ Copy Code ซึ่งโค้ดที่ใช้ก็จะเป็นโค้ดนี้เท่านั้นนะคะ ก็ทำการคัดลอก แล้วมาวางในโปรแกรม Notepad ค่ะ หลังจากนั้นก็เซฟไฟล์ ซึ่งชื่อไฟล์ที่เซฟก็สามารถกำหนดได้เองนะคะ ก็จะขอเซฟเป็นไวรัส สกุลไฟล์ที่ใช้ก็สามารถใช้ได้ทั้งไฟล์ภาพ เสียง หรืองานเอกสารต่างๆนะคะ ก็จะขอใช้เป็น JPG แล้วก็เซฟค่ะ หลังจากนั้นก็รอว่าขึ้นเตือน ว่าเป็นไวรัสหรือไม่นะคะ ซึ่งถ้าขึ้นเตือนว่าเป็นไวรัสแบบนี้ก็จะแสดงว่ามีประสิทธิภาพในการตรวจจับอยู่นะคะ แต่ถ้าของเพื่อนๆไม่ขึ้นเตือนก็แสดงว่าไม่มีประสิทธิภาพนะคะ ควรเปลี่ยนตัว Anti-Virus ได้แล้วนะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ ที่สามารถทดสอบได้นะคะ เป็นเทคนิคคอมพิวเตอร์ที่ปลอดภัยด้วยค่ะ ค่ะ ก็สามารถนำไปทดสอบได้นะคะ ซึ่งไฟล์ที่บันทึกไปก็ไม่ใช่ตัวไวรัสจริงนะคะ ใช้เพื่อการทดสอบตัว Anti-Virus ที่มีในเครื่องของเราเท่านั้นค่ะ ขอบคุณค่ะ